เด็กหญิงพรปวีอุตตสุรดี หรือน้องออร์แกนอายุ สิบเอ็ด ปี ศิลปินตัวน้อยที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในด้านศิลปะการวาดภาพสีน้ำ ปัจจุบันน้องออร์แกนเรียนอยู่ชั้นป หก โรงเรียนอนุบาลตรัง จังหวัดตรัง มีผลงานวาดภาพสีน้ำ ได้รับรางวัลชนะเลิศมากมาย และยังสร้างรายได้จากการขายภาพ มาเป็นค่าเล่าเรียน และค่าใช้จ่ายแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวอีกด้วยค่ะ น้องออร์แกนใช้ความสามารถวาดภาพสีน้ำ ขายผ่านเพจ Facebook ที่ชื่อ An August and Organ ผลงานวาดภาพมีทั้งสีน้ำและสีอะคริลิก เป็นภาพวิวทิวทัศน์ทั่วไป ภาพท้องไร่ท้องนา ภูเขาและทะเล เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าชาวต่างชาติ โดย สอง ปีที่ผ่านมา เรียกว่าน้องออร์แกน สร้างรายได้กว่า สองแสน บาทเลยทีเดียว ตอนนี้น้องออร์แกนได้เปิดบ้านสอนวิชาวาดรูปให้กับเด็กๆ ที่มีอายุระหว่าง ห้าถึงสิบ ขวบ เพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับเด็กๆ ที่ชื่นชอบศิลปะในเวลาเลิกเรียน หรือวันเสาร์ไปด้วย ซึ่งเรียกว่าได้รับความสนใจจากเด็กๆ และผู้ปกครองที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเป็นจำนวนมาก แม่น้องออร์แกนเล่าว่า แม่เห็นแววน้องออร์แกน จึงส่งให้ลูกเรียนวิชาศิลปะ และได้ฝึกวาดภาพสีน้ำมาตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ จะคอยสนับสนุนอุปกรณ์ศิลปะ และส่งลูกให้ไปเรียนกับอาจารย์สุกิจสุรการ ศิลปินวาดภาพสีน้ำชื่อดังในภาคใต้ นั่นยิ่งทำให้น้องมีพัฒนาการในการวาดรูปที่ดีขึ้น น้องออร์แกนกล่าวว่า ตนเองรักในการวาดภาพสีน้ำ ฝึกการวาดภาพสีน้ำมาตั้งแต่ ห้า ขวบ โดยฝึกวาดภาพวิวธรรมชาติ หรือดูจากภาพวาดแล้วนำมาวาด พร้อมกับใส่จินตนาการเพิ่มเติมเข้าไป เพื่อให้ภาพออกมามีความสวยงาม และฝึกฝนพัฒนาเรื่อยๆ เงินรางวัลจากการแข่งขันวาดภาพ และขายภาพ ตนเองจะนำมาให้แม่ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว และเป็นทุนการศึกษา
สนับสนุนทางด้านอุปกรณ์ศิลปะนะคะ แล้วก็ได้ส่งน้องไปเรียนศิลปะกับอาจารย์ ซึ่งเป็นศิลปินสีน้ำค่ะ ชื่ออาจารย์สุกิจสุรการ คุณแม่ก็เห็นเขามีพรสวรรค์จะสนับสนุนเขาไปเรื่อยๆค่ะ แม่ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขาค่ะ ที่เขาสามารถผลักดันตัวเองได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆหลายๆคนค่ะ อนาคตลูกสาวเขาอยากเป็นครูสอนศิลปะ คุณแม่ก็จะวางแนวไว้ให้เขาอะค่ะว่าให้เขาต่อทางด้านปริญญาตรีไปทางด้านจิตรกรรม แล้วก็อาจจะให้เขาเรียนไปทางเป็นอาจารย์สอนศิลปะค่ะ
บอลโลกจบแต่เดลินิวส์ไม่จบ เล่นใหญ่จัดหนักกับกองทัพของรางวัล รวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท มาลุ้นไปพร้อมกัน ไลฟ์สดๆ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หนังสือพิมพ์ Dailynews และ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม